คือต้องคั่วพริกกระเทียมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคั่วมะเขือเทศเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนพริกกับมะเขือเทศค่อยใส่ทีหลังนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะ ตั้งโต๊ะแล้วนะคะ น้ำพริกมะเขือเทศ แล้วก็ผักลวกนะคะที่สวนเนาะแล้วก็ผักสดนะคะปลาสลิดนะคะปลาสลิดเหลืองๆนะคะทอดกรอบๆมาค่ะ มาหม่ำด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาทำเมนูน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ก็คือมะเขือส้มภาคอีสานเรียกมะเขือส้มเพราะเป็นมะเขือลูกเล็กๆนะเออไม่ใช่มะเขือสีดาหรือว่ามะเขือลูกใหญ่ๆนะคะ ตามคอนเซปต์ครูพรเลยนะคะ ก็คือ มีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ ก็คือเมนูแบบบ้านๆมีอะไรในสวนก็เก็บมากินนะคะ วันนี้นะคะพรไปเดินสวนนะคะ ก็เจอเอ่อ มะเขือเทศเยอะมากนะคะ ก็เลยจะมาทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะกินกับ ปลาสลิดทอดนะคะ นี่นี่นะคะ นี่ที่เก็บมานะคะ ก็เก็บมะเขือมานะคะ เก็บมะเขือ แล้วก็ ดอกกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ คะน้านิดนึงนะคะ ก็ ยอดมะระขี้นก แตงนะคะ แล้วก็บวบ ตามมีตามเกิดค่ะ สรุปสรุปเดี๋ยวมันจะยาวเนาะโอเคปรุงนะก่อนก็จะพริกนี่แหละนะคะพริกเนี่ยแล้วก็พริกพวกนี้ปนปนกันนะคะ แล้วก็ หอมกระเทียม แล้วก็เออลืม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 ให้ดูนะคะมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศมันเยอะมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมันจะเน่าซะก่อนนะคะ ดังนั้นก่อนก็เลย ต้องหาเมนูทำนะเพราะมันเยอะนะคะ ดูดู นี่มันเยอะจริงๆทำเมนูอะไรดีก็ทำเมนูนี้แหละตามที่มีนะคะ เมื่อมะนาวมะนาวเอามะนาวเดี๋ยวใส่มะนาวนิดนึงนะคะ นิดเดียวเพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องปรุงกันเลยเนาะ ปรุงกันเลยนะคะ พอดีเมื่อกี้ไม่ได้จัดเครื่องปรุงเดี๋ยวคนไม่ไม่เห็นไม่รู้นะคะ เตรียมเครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำพริกมะเขือเทศนะคะ คั่วหอมกระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็มะเขือเทศกันเนาะ ครูพรจะไม่แกะเปลือกนะคะ เพราะว่า พอมันไหม้แล้วเราค่อยแกะออกนะ มันจะได้หอมๆนะคะ นี่นะคะ การคั่วนี่ก็ มันมีเคล็ดลับนะคะ คือต้องคั่วพริกกระเทียมก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคั่วมะเขือเทศเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนเนาะ พริกกับมะเขือเทศค่อยใส่ทีหลังนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะ เริ่มเหลืองเลยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่พริกลงไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่ โขกเลยนะคะคน นี่เลยนะคะ โอ้โห ครกเล็กไปเลย ครกเล็กไปเลยนะคะ มันเยอะมาก มันจะคล้ายๆน้ำพริกขี้กานะคะ เทศลงไปนะคะ มะเขือเทศนี้เราเราไม่ต้องโขลกนะคะเราแค่ บีบีก็พอเพราะว่ามะเขือเทศนี้มันมันสุกงอมมากเลยนะคะ มันมันจะเน่าแล้วรีบเอามาทำเนาะ แค่บีบีก็พอเนาะไม่ต้อง เราปรุงรสในครกเลยนะคะ จะใส่มะนาวสักหนึ่งซี่ จะได้เปรี้ยวนิดนึง นี่นะคะ นี่นะคะเราก็ จะ ปรุงในครกเลยนะคะปรุงในครกเลยเนาะ ที่ขาดไม่ได้ก็ น้ำปลาร้านะคะทุกคน มะนาวหนึ่งซี่ก็พอ มะเขือเทศมันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทอด ปลาสลิดนะคะ ทอดปลาสลิดนะคะ อันนี้เราทอดปลาสลิดที่เตาเตาเตาฟืนนะคะเพราะว่าสองเตานั้นไม่ว่างอีกเตาหนึ่งลวกผักนะคะ <laughs> ก็เลยต้องมาทอดนี้นะคะกำลังเหลืองนะคะเดี๋ยวกลับอีกข้างหนึ่งก็เอามารับประทานกันเลยเนาะ ปลาสลิดทอด นี่เรียบร้อยแล้วนะคะตักเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกมะเขือเทศค่ะ มะเขือมะเขือเครือนะ ภาคอีสานเรียกมะเขือเครือนะคะหน้าตาน่ากินมากอร่อยมากเลยนะคะ ตั้งโต๊ะแล้วนะคะ น้ำพริก มะเขือเทศ แล้วก็ผักลวกนะคะที่สวนเนาะแล้วก็ผักสดนะคะ ปลาสลิดนะคะปลาสลิดเหลืองๆนะคะทอดกรอบๆ